การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยการใช้สูตรตอนที่ 1สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยการใช้สูตร ซึ่งวันนี้ครูจะมีอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนทำเพื่อเพิ่มความเข้าใจ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ให้นักเรียนทุกคนจับคู่ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าได้คู่แล้ว ครูจะแจกแผ่นจิ๊กซอว์ให้คู่ละ1ชุด เอาไปแล้วอย่าเพิ่งเทออกมานะคะ วางไว้อย่างนั้นก่อน นักเรียนที่ได้รับจิ๊กซอว์ไปแล้ว ตรวจเช็คดูนะคะว่าได้ครบหรือเปล่า ซึ่งใน1ชุดจะมีกรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และกล่องใส่กระดาษแข็ง รูปสามเหลี่ยมแบบต่างๆ ซึ่งจะมีชื่อรูปสามเหลี่ยมบอกอยู่ เอาละเมื่อได้ครบแล้ว จากนั้นให้นักเรียนทุกคนหยิบสามเหลี่ยม ABC ขึ้นมา แล้ววางลงในกรอบ เป็นยังไงคะ เห็นอะไรบ้าง ที่ส่วนฐานของรูปสามเหลี่ยม ทับกันกับความยาวของกรอบรูปสี่เหลี่ยมพอดีค่ะ
ความสูงของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับด้านกว้างของกรอบรูปสี่เหลี่ยมพอดีเหมือนกันครับ
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้ลองดูต่ออีกนิดนะคะ ว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า
พื้นที่รูปของสามเหลี่ยม ABC เป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมครับ
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้เอารูปสามเหลี่ยม ABC ออก แล้วใส่รูปสามเหลี่ยม DEF ลงไป แบบนี้ ตอนนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ ฐานของรูปสามเหลี่ยมทาบทับกันพอดีกับขอบของกรอบรูปสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ส่วนของเส้นตรง DF ไม่ทับกับขอบของกรอบรูปสี่เหลี่ยมเหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วพื้นที่ล่ะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DEF เป็นครึ่งหนึ่งของกรอบรูปสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อลากเส้นตรงจากยอดของรูปสามเหลี่ยมลงมาตั้งฉากกับฐาน จะทำให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมสองรูป และด้านประกอบแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมจะแบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมทั้งสองพอดี เส้นที่ลากจากจุด E ลงมาตั้งฉากกับฐาน พบว่ามีความยาวสูงเท่ากันกับด้านกว้างของกรอบรูปสี่เหลี่ยม และความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยม จะมีความยาวเท่ากับความกว้างของรูปสี่เหลี่ยม แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมที่มีฐานเดียวกันสูงเท่ากัน พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจึงเป็นครึ่งหนึ่งของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่อยู่บนฐานและมีความสูงเท่ากัน นั่นทำให้หนูสรุปว่ารูปสามเหลี่ยม DEF มีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของกรอบรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากค่ะ ที่นำความรู้ในคาบที่แล้วมาประยุกต์ใช้ตอบได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ จากที่เม วิน และปุ๊กตอบมาถูกต้องทั้งหมด จากตัวอย่างจะเห็นว่าชิ้นส่วนรูปสามเหลี่ยมกับกรอบรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีฐานเท่ากันและความสูงเท่ากัน นั่นทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเป็นครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่อยู่บนฐานเดียวกันและมีความสูงเท่ากัน จากตัวอย่างเราสามารถสรุปเป็นสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้ว่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก หรือก็คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหารครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ จากสูตรเศษ1ส่วน2คูณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเห็นว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหาพื้นที่ได้จากสูตรกว้างคูณยาวดังนั้นจึงสามารถใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณด้วยความกว้างคูณด้วยความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ กว้างคูณยาวเป็นสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและจากความสัมพันธ์ที่ว่าด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับความสูงของรูปสามเหลี่ยมและด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับฐานของรูปสามเหลี่ยมจึงสรุปได้เป็นสูตรคือเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวของฐานของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งสามารถเขียนเป็นสูตรแบบย่อได้ดังนี้ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานค่ะ เอาละเรามาดูตัวอย่างการใช้สูตรในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมกัน ข้อนี้ครูจะทำให้ดูก่อน แล้วข้ออื่นๆครูจะให้นักเรียนทำเอง โจทย์ข้อที่ 1 ให้ทุกคนหยิบรูปสามเหลี่ยม x y z ขึ้นมา แล้วใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวฐานและความสูง วัดได้เท่าไหร่กันคะ
ผมวัดความยาวฐานได้ 10 เซนติเมตรครับ
แล้วความสูงล่ะคะ หนูวัดความสูงได้7 เซนติเมตรค่ะ ปุ๊กวัดส่วนไหนคะ หนูวัดจากจุด Y ลงมาให้ตั้งฉากกับที่ฐานค่ะ ดีมาก ตอนนี้เราก็ได้ความยาวฐานและความสูงของรูปสามเหลี่ยม XYZ แล้ว จากนั้นเราก็จะนำตัวเลขมาแทนค่าลงในสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม คือเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน ซึ่งจากโจทย์ ความยาวฐานหรือฐานของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 10 เซนติเมตร และความสูงหรือสูงของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 7 เซนติเมตร แทนค่าได้ดังนี้ เศษ1ส่วน2คูณ7คูณ10 เท่ากับ 35 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม XYZ มีพื้นที่เท่ากับ 35 ตารางเซนติเมตร เป็นยังไงบ้าง มีใครไม่เข้าใจส่วนไหนบ้าง ข้อต่อมาให้ทุกคนหยิบรูปสามเหลี่ยม POC ขึ้นมา แล้วทำตาม ข้อนี้วินออกมาทำหน้าห้องค่ะ
ครับ ข้อนี้วัดความยาวฐานด้วยไม้บรรทัดได้ 8 เซนติเมตร วัดความสูงโดยวัดจากจุด O ลงมาให้ตั้งฉากกับที่ฐานได้ 6 เซนติเมตร ทำการแทนค่าในสูตรหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม POC คือเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ6คูณ8เท่ากับ 24 ตารางเซนติเมตรครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม POC มีพื้นที่ 24 ตารางเซนติเมตรครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ อีกสักข้อแล้วกันนะคะ ทุกคนหยิบรูปสามเหลี่ยม VMN ขึ้นมาแล้วลงมือทำ ส่วนข้อนี้ ปุ๊กออกมาทำหน้าห้องค่ะ ค่ะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้วัดความยาวฐานด้วยไม้บรรทัดได้ 7 เซนติเมตร และวัดความสูงโดยวัดจากจุด N ลงมาให้ตั้งฉากกับที่ฐานได้ 14 เซนติเมตร จากนั้นหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม VMN ด้วยการแทนค่าในสูตรเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน ทำการแทนค่าได้ เศษ1ส่วน2คูณ14คูณ7เท่ากับ 49 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม VMN มีพื้นที่ 49 ตารางเซนติเมตรค่ะ ถูกต้องค่ะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำกิจกรรมที่ครูเตรียมไว้กันดีกว่า ให้เลือกข้อความที่ถูกต้องแล้วลากมาเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์ ข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม JHC มีพื้นที่เท่าไหร่ คงทำกันได้ใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้ครูจะสรุปเนื้อหาให้ฟังอีกครั้งนะคะ การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่ใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน มีที่มาจากสูตรเศษ1ส่วน2คูณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมคือความสูงของสามเหลี่ยม และด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมคือฐานของรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นจึงทำให้เกิดสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนั่นเองค่ะ ตอนนี้ทุกคนคงหาพื้นที่สามเหลี่ยมเป็นแล้ว เราลองมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความรู้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม ADI มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ เวลาของคาบนี้หมดลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ